ไม่รู้จะหาใครแล้ว ชื่อเพลงว่าอะไรครับ เอถูกไหม เร็วรวดเร็วของพี่ตีเลยแน่ สวัสดีค่ะ อันนี้ ลูกสาวนะฮะเอนะ ครอบครัวเลยดีกว่านะครับนี่ แล้วคุณพ่อมาไหมฮะ ขอบคุณครับนะฮะ เล่นเกมสิเล่นเกมเล่นเกมเล่นเกมนะ อ่ะใครร้องครับ เราเห็นคนตอบไอ้คนยกมืออย่างรวดเร็วตะกี้นี้นะขออนุญาตนะครับ คนร้องชื่อว่า อย่าบอกว่าพี่รุจนะครับผม นะบอกพี่รุจนี่ผิดเลยนะ พี่แหนมเนืองนั่นเองนะครับไม่ใช่แหนมเนืองเดชนั่นเองโอเคมาถ่ายรูปเลยรวดเร็ว ขอบคุณครับ นะอ่ะ นะฮะมาถึงเพลง สุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันนะครับ เดี๋ยวเพิ่งรีบกลับนะฮะหลายคนบอกว่าทนไม่ไหวพูดอะไรนานอยู่ได้นะฮะไม่ยอมเลิกเล่นเกมสักทีจริงๆท้ายเกมเนี่ยนะไม่ใช่ท้ายเกมท้ายจาก โชว์ของเราเนี่ยนะฮะเราจะมีแจกของรางวัลนะครับซึ่ง อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าเกมของ Heavy แล้วก็ Devy เนี่ยง่ายมากนะครับแล้วก็แจกแบบคือคุณไม่ต้องทำอะไรนะกระดิกหางให้เฉยก็ได้ นะให้ของเลยนะครับหรือถ้าใครบอกว่ากระดิกหางให้เฉยก็ได้ก็โอเคนะ นะอ่ะเพลงสุดท้ายนะครับเป็นเพลงที่เขาบอกว่า อยากให้ทุกคนช่วยกันร้องนะครับเพราะว่า มี มีสาวๆคนหนึ่งเขา request มานะด้านหลังนะครับผม นะ <laughs> ไม่รู้สาวหรือเปล่าล้อเล่น <laughs> นะเดี๋ยวลองฟังเพลงนี้กันนะครับ เป็นคนที่รักเธอหมดใจ ฉันยังได้แต่คิดถึงเธอเรื่อยไป ฉันยังดู รูปถ่ายที่เราชิดใกล้ อยู่ทุกวัน ฉันยังรอคอยให้เธอ นั้นกลับมาฉันยังกาปฏิทิน ทุกคืนวันเพราะคำเดียวระยะทางที่มาขวางกัน เราไว้ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงไหนเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่าเธอยังดูร เราไปเดิมๆ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ที ใครรู้บ้าง ฉันรัก เธอ เปลี่ยนไป ฉันกลัวสิ่งที่ไม่แน่นอนมากมายฉันกลัวคำว่าเสียใจเธอรอฉันได้ ใช่ไหม ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไปก็ ถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่า เรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือเปล่าเธอยังดูรูปเราใบเดิมๆอยู่หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ที เหมือนเสียงมันแปลกๆไปนิดนึงบ้าง อ่ะอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวเราจบเพลงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนะครับนะ ใครร้องเพลงนี้ขอให้ร่ำรวยมา ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่าเธอยังจำเรื่องราวในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังคิด เธอยังมีรูปเราใบเดิมๆอยู่หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ที เย้ขอบคุณมากครับนะครับมาอ๋อพิธีกรครับไมค์ไม่ดังใช่ไหมฮะ
โอเค
เล่นก่อนเล่นก่อนได้เปรียบ
<laughs> ขอเสียงปรบมือดังให้กับหนุ่มหล่อค่ะ
โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
ครับครับ
หล่อไหม
สาธุนะครับ
ไหว้หนูสิคะหนูเป็นเด็กนะคะเดี๋ยวไหว้หนูค่ะ
สาธุ